สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY นะครับ คุณผู้ชมครับจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าเกิดว่า Aston Martin แบรนด์ดังจากอังกฤษ ไปผนึกกำลัง ร่วมมือกับ Lucid ผู้ผลิตและสร้างสรรค์ระบบส่งกำลังไฟฟ้าชั้นนำของโลก น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไป XRAY เรื่องนี้กัน
Aston Martin เตรียมพร้อมก้าวสู่อนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า โดยรถ Aston Martin ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบรุ่นแรก จะเปิดตัวในปี 2568 ครับ ขณะที่เมื่อช่วงต้นปีมานี้นะครับ Lucid เพิ่งเปิดตัวระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ากำลังสูง ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับใช้ในการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะ ส่วนรถรุ่นแรกของ Lucid นะครับก็คือ Lucid Air Grand Touring กำลัง 1,050 แรงม้า ทำสถิติวิ่งได้ไกลถึง 516 ไมล์จากการวัดตามมาตรฐาน EPA นี่คือเหตุผลนะครับที่ Aston Martin สนใจจะนำระบบส่งกำลังและระบบแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงชุดขับเคลื่อนมอเตอร์คู่สมรรถนะสูงพิเศษของ Lucid มาใช้ ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกัน Aston Martin จะได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคจาก Lucid ในการผสานรวมเทคโนโลยี ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าชั้นนำของโลก เข้ากับแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่ Aston Martin เป็นผู้พัฒนาครับ โดย Lucid นะครับจะมอบเทคโนโลยีระบบส่งกำลังไฟฟ้าขั้นสูง ชุดขับเคลื่อนมอเตอร์คู่สมรรถนะสูงพิเศษ เทคโนโลยีแบตเตอรี่อันเลื่องชื่อ และ Wonder Box ที่จะเข้ามาพลิกวงการ โดยผสานพลังอันมหาศาลของชุดขับหลังมอเตอร์คู่ เข้ากับระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง เพื่อขยายขีดความสามารถของรถ ด้วยระบบขับเคลื่อน All Wheel แบบ Passive และมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้ำหน้า พร้อมระบบระบายความร้อนโดย Micro Jet Stator และขดลวดแบบคลื่น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแลกเปลี่ยนความร้อนแบบใหม่ครับ
แล้วกลับมา XRAY กันได้ใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ